จริงๆเรื่องนี้เข้าใจได้ไม่ยากเลย keyword ของเรื่องมันอยู่ที่ว่าระหว่างเพื่อไทยกับกล้าธรรม ใครเชื่องกว่ากัน ในสถานการณ์ปัจจุบันพรรคเพื่อไทยกับพรรคกล้าธรรมใครเชื่องกว่ากัน ใครคุมง่ายกว่ากัน ใครมีตัวประกันอยู่ในมือภูมิใจไทย ท่านผู้ชมดูสามองค์ประกอบนี้นะ keyword อยู่ที่ว่าเพื่อไทยหรือกล้าธรรมใครเชื่องกว่ากัน ใครมีตัวประกันอยู่ในมือภูมิใจไทย ใครหมอบใครยังไม่หมอบ ข่าวลือบอกว่าทักษิณหมอบแล้ว <coughs> และทักษิณ ยิ่งลักษณ์อุ๊งอิ๊งล้วนเป็นตัวประกันในมือภูมิใจไทย ยศชนันเพิ่งมาไม่ได้มีฤทธิ์มีเดชอะไร ไม่เหมือนแม่มัน ดังนั้นนี่คือพรรคที่ภูมิใจไทย control หรือควบคุมได้ เพราะมีตัวประกันอยู่ในมือถึงสามตัว และจ่าฝูงคือทักษิณหมอบแล้ว ทำไมทักษิณถึงหมอบ ขณะนี้ทักษิณติดคุก ขณะนี้ไม่มีกระบวนการขออะไรใดๆเลย จากเดิมที่ปล่อยข่าวว่าจะถวายฎีกา จากเดิมที่ปล่อยข่าวว่าพฤษภาทักษิณก็จะได้รับการพักโทษออกมา มีคนไปตรวจสอบกระบวนการไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ติดคุกหนึ่งปีเต็มแน่ๆระหว่างติดคุกหนึ่งปีเต็ม ข้างนอกก็แพ้การเลือกตั้ง ยศชนันไม่สามารถนำพาพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งและกลายเป็นพรรคต่ำร้อย ทักษิณไม่เหลือไพ่ในมือที่จะต่อรอง มากนัก ขณะเดียวกันยิ่งลักษณ์ก็ยังกลับประเทศไม่ได้ก่อนหน้านี้พูดมาตลอดเวลาเดี๋ยวน้องสาวจะกลับมาเล่นสงกรานต์ มาอีกทีน่าจะรดน้ำศพแล้วล่ะไม่ได้รดน้ำสงกรานต์หรอก เพราะคดีจะไม่มีวันหมดอายุ กลับมาก็ต้องติดคุกห้าปี นอกจากนี้ ยังมีเรื่องของการต้องสืบทรัพย์และยึดทรัพย์ยิ่งลักษณ์ หมื่นกว่าล้านชดเชยความเสียหายจาก จี ทู จี เกซึ่งกระบวนการยุติธรรมสิ้นสุดแล้ว อุ๊งอิ๊งอะเหรอ ตัว พี เอ็น ไง เรื่องของจริยธรรมจากกรณีคลิปอังเคิลไง อันนี้จะถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต และไม่รู้จะถูกตรวจสอบอะไรอีกเช่นการเคยถือหุ้นเอาพายแทนแม่ ตัวประกันเพียบ ยกนิ้วป้องตีนสะกิดติ่งหูนิดเดียวทักษิณก็หมอบแล้วในสภาพแบบนี้ อีกซีกหนึ่ง ธรรมนัสพรหมเผ่า มีอะไรให้เอาปลายนิ้วตีนสะกิดติ่งหูบ้างครับ หนึ่ง คุณสมบัติในอดีต เรื่องแป้งไม่แป้ง พูดกันชัดในพรรคภูมิใจไทยว่าตั้งธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีไม่ได้ ทัก อนุทินจะร่วงลงจากเก้าอี้นายกทันที เพราะล่าสุดอาจารย์ชัยยันชัยพรชี้แล้วว่าไม่เคยมีคนร้องประเด็นเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ไปดูแค่คุณสมบัติของการเป็นรัฐมนตรี และบอกว่าเคยจำคุกเพราะคำตัดสินของศาลต่างประเทศซึ่งไม่ผูกพันราชอาณาจักรไทย ประเด็นนั้นจึงเป็นรัฐมนตรีได้และเป็นมาแล้ว แต่พอมีการเปิดประเด็นใหม่ว่าข้อนี้ยังไม่เคยร้องใครไปร้องก็ไม่เป็นการร้องซ้ำนั่นทำให้ในการวิเคราะห์ของเทพไทยเสนพงศ์บอกว่าธรรมนัสเขาอุตส่าห์สละตัวเองไม่รับตำแหน่งแปลกประหลาดไม่แปลก ต่อให้เขาอยากรับภูมิใจไทยก็ไม่ให้ เพราะฉะนั้นเต็มที่ก็เป็นอัคราพรหมเผ่าเป็นนฤมลพินโยสินวัตรเป็นคนอื่นที่เป็นตัวแทนทั้งเชิงสัญลักษณ์และตัวแทนการจัดการอำนาจในนามของธรรมนัสพรหมเผ่า ทีนี้ก่อนหน้านี้ธรรมนัสพรหมเผ่าแกล้ำเส้นไงแกออฟไซด์ แกบอกว่าแกมีเสียงสสเท่านี้ นักข่าวไปดูอ้าวพี่พี่ได้สสจากการเลือกตั้งไม่ถึงเท่านั้นนี่อ๋อผมนับพรรคเล็กๆด้วย นี่เองที่ทำให้เนวินคิดว่า จะต้องฆ่าตัดตอนธรรมนัสด้วยการเอาพรรคเล็กมาแถลงข่าว ปฏิบัติการตอนกระจูธรรมนัสจึงเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่ามึงอย่ามาโชว์ใหญ่ กูจะคลิปมึงทีละท่อนทีละท่อนเลย จึงเริ่มจากการเอาพรรคเล็กมาแถลงก่อนจูหดไปหนึ่งระลอก ครั้งที่สองเอาพรรคเพื่อไทยมาแถลงข่าวกันอีก ในขณะที่กล้าทำยังต้องวิ่งตามง้ออยู่เลย เรื่องมันเป็นเช่นนี้ท่านผู้ชมฮะ รวมถึงในวันข้างหน้าพรรคเพื่อไทยไม่ใช่คู่แข่งของพรรคภูมิใจไทยแล้ว เผลอๆมาควบรวมกันด้วยซ้ำไป ถ้าเป็นรัฐบาลอยู่สี่ปีอีกหนึ่งปีข้างหน้าทักษิณออกจากคุกแล้วไปต่างประเทศไม่กลับมาอีกเลยตามที่ดีลกันในคุกหลังเลือกตั้ง และไอ้พวกที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยจะไปไหนอะ คุณหญิงพจมานแกจะลงทุนต่อเหรอแกก็เดินขยโยกขยเยกแล้วตังค์ที่แกมีใช้ทั้งชีวิตนี้ก็ไม่หมดแกจะมีอำนาจทางการเมืองต่อไปทำไมอะ เยาวภาเอาต่อ เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยมันไม่มีอนาคตแล้ว สามารถบีบให้มารวมกับพรรคภูมิใจไทยได้เลยในการเลือกตั้งครั้งหน้า แล้วคู่แข่งคือใครอ่ะ พรรคกล้าธรรมไง พรรคกล้าธรรมที่เติบโตในภาคเหนือ อย่างเห็นได้ชัดในการเลือกตั้งครั้งนี้ พรรคกล้าธรรมแทรกและแซมอยู่ในอีสานในกลางในใต้ นี่คืออันตรายทางการเมืองในวันข้างหน้าของพรรคภูมิใจไทยก็ต้องตอนมัน ขลิบกระจูมันไม่พองทุบไข่มันให้เป็นขันทีด้วยไม่ให้มันสืบพันธุ์แพร่พันธุ์ต่อได้ในทางการเมือง เรื่องจึงเป็นเช่นนี้เอง แล้วทรมานมันไปเรื่อยๆ ให้มันลดอัตราของมันลงมาอย่าให้มันพยอง ให้มันเจรจากับเราเองรอบแล้วรอบเล่า จนมันไม่เหลือเงื่อนไขเราเสนออะไรไปมันก็ต้องรับ นี่คือการทรมานพรรคกล้าธรรม เพราะฉะนั้นเอาจริงๆนะขณะนี้แค่พรรคภูมิใจไทยบวกพรรคเพื่อไทยบวกพรรคเล็กเขาก็เป็นรัฐบาลได้แล้ว แล้วเขาไม่ต้องกังวลเลยว่าพรรคเพื่อไทยจะทรยศเขาในวันข้างหน้าแล้วถอนตัวออกไป เพราะตัวประกันเขาเต็มมือเขาถือตัวประกันไว้เต็มมือ จึงเหลือแค่ว่าจะเอากล้าธรรมเข้ามาด้วยเหตุผลอะไร เอามาดุลและคานกับพรรคเพื่อไทยเหรอ กล้าธรรมมีโอกาสทรยศมากกว่าพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำไป ถ้ามาแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยมาแบบเชื่องหมอบอยู่ปลายตีนกู ยกส้นตีนลูบหัวได้เงี้ยมาได้ เราจึงเห็นอนุทินไม่รีบร้อนเลยในช่วงเวลานี้ ไม่ว่าจะเจรจากับกล้าธรรมหรือเจรจากับประชาธิปัตย์เพราะเสียงที่เขามีตอนนี้พอแล้ว เป็นรัฐบาลได้แล้วแม้จะเกินครึ่งไปสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เสียงอาจจะยังดูไม่ปลอดภัย แต่เขาควบคุมได้ พรรคเพื่อไทยก็ควบคุมผ่านตัวประกันที่มี พรรคเล็กๆก็ดูแลให้ท้องมันอิ่มก็จบ มันจะทรยศก็ต่อเมื่อมีคนเลี้ยงมันดีกว่า ใครจะเลี้ยงก็เลี้ยงดิ แค่นั้น การเมืองไทยขณะนี้ว่าด้วยการตั้งรัฐบาลมันเป็นเช่นนี้แหละ จึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเขาปฏิบัติกับพรรคเพื่อไทยหรูหราหมาเห่า มากกว่าการไปนั่งคุยหน้างานศพกับนฤมลพินโยสินวัฒน์ในนามหัวหน้าพรรคกล้าธรรม เห็นความกระจอกที่ต่างกันไหมเพราะเขาต้องการให้พรรคกล้าธรรมเจียมตัวอย่าเผยออย่าสะเอะ อย่ามาเบ่งอย่ามาอวดว่าจูใหญ่ แค่นั้น